สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่กันในเกม a dusty trip นะครับ ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมจะมาทำอะไรประหลาดประหลาดอีกแล้ว <laughs> ผมจะลองทำบั๊กดูนะครับ วิธีการก็คือผมไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะ ผมมายืนอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วผมก็กดหยิบไม้ ปึ๊บ เนี่ยแล้วมันก็ลอยอะอะอะไรอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ เออ นี่ไงลอยแล้ว อ๋อแต่มันตกตายไหมเนี่ย ไม่ตาย โอเค ผมจะไปแบบข้างๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เอียงเอียงเฮ้ยเริ่มเร็วเริ่มเร็วเริ่มเร็ว คือผมใช้วิธีการขึ้นไปยืนแล้วผมก็กด ดับเบิลยู รัวๆนะฮะ ตอนนี้ เออเร็วกว่าแบบเมื่อกี้อีก ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่มันจะแก้บั๊กนี้หรือยังอ่ะ จะมีคนด่าผมไหมเนี่ยว่าผมใช้วิธีขี้โกงแบบนี้ <laughs> ต้องมีแน่เลย ขออภัยด้วยก็แล้วกัน ถือว่าเป็นการบอกผู้พัฒนาว่ามันมีบั๊กนี้นะ สามพัน เมตรแล้วนะฮะ มาไกลทีเดียว <laughs> ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย บอกตามตรงนะ อันนี้คือผมไม่ได้ไปดูใครนะ คือเมื่อวานผมผมจะต้องการจะทำไอ้นี่ ผมอยากจะทำแบบว่าทดสอบว่าร้านลุงอ่ะมันยิงเข้ารถหรือเปล่าครับ ถ้าเราเอาอะไรมาแปะแปะเต็มรถอ่ะ แล้วบังเอิญผมไปหยิบไม้กระดานนี้แล้วผมบังเอิญยืนไปไปยืนเหยียบ แล้วมันก็บินเลยครับ ผมก็เลยลองทำอีก ปรากฏว่ามันก็บินอีก ก็เลยเป็นการรู้ว่าอ๋อ ถ้าเราขึ้นไปเหยียบไอ้เนี่ย มันจะบิน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่พันหกร้อย เมตรนะครับ ผมต้องลงไปหาอาหารกินแล้วครับผม เอาละ เราจะลงจอดกันแถวๆนี้ก็แล้วกันนะ มีตัวอะไรอยู่ไหมเนี่ย หวังว่าคงไม่มี กิน ขนมปัง กิน กิน อุ้ยอย่าไปเหยียบ อย่าไปหยิบถังนั้นครับ เดี๋ยวตัวเขียว โอเคครับ เราอิ่มแล้ว บินกันต่อเลย ไป ลุย เหยียบ หยิบ อุ้ยพายุ อย่าเข้าใกล้พายุ เดี๋ยวมันจะพัดไม้กระดานปลิวไปแล้วจะแย่ <laughs> ลบลบลบเอาละครับ ตอนนี้ หกพัน เมตรแล้วนะฮะ มืดแล้ว กลางคืนแล้วนะเนี่ย ถือว่ามาไวนะ ตอนนี้ เจ็ดพัน เมตรแล้วนะครับ ยังไม่เช้าเลย โคตรมืดอะมองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย โห นี่มันซุ้มโจรนี่หว่า แกยิงข้าไม่ได้หรอก เพราะข้าบินมา <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เมตรนะฮะ มีหมอกลงนิดหน่อยนะครับเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นทาง แต่ก็ดีกว่าตอนกลางคืนแล้วนะ เอาค้างเลย อุ้ยพายุ อุ้ยอุ้ยต้องบินขึ้น บินสูง บินสูง มี damage นะฮะ พายุนี้ อุ้ยอุ้ยจะตายไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บนะ เจ็บ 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 จะตายแล้ว ไม่ โอ้ ตายเพราะพายุ <laughs> ไม่รอดนะฮะ โอ้โห แต่เรามาไกลมากเลยนะ แพ้พายุนี่เอง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ใครจะเอาลอง เอ้ย จะเอาลอง จะลองเอาไปใช้ก็ลองกันได้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า เฮ้ย